很多车。还有一个。嗯，可以。啊，拿拍给我，开这啊。讲啦，你讲话啦，讲话东西。等下我跟他们讲那个。
这是我们捐的衣物，旧衣物，
放什么？又送给
帮那些困难的人啊，他们的可以有个衣服穿啊，裤穿啊。这个箱子是他们来收集的。太高了，
太多啊！
一包包丢放啊。
太多了，一下放不进。哈哈。好了。
ฮัลโหล 大家好 สวัสดีทุกคน 大家好 ก็คือสวัสดีทุกคน เมื่อกี้เราไปเอาเสื้อผ้าที่เราไม่ใช้แล้ว ใส่ไม่ได้แล้ว เราก็แยกออกมา ไปใส่ตู้บริจาคให้กับคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมมาเลเซีย ท่วมเยอะมากค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้ว กลับมาถึงบ้านแล้ว ก็เลยถ่ายบรรยากาศเช้าๆของมาเลเซียบ้านนอกบ้านนอกให้ดูนะคะ อยู่ชานเมืองค่ะ ไม่ได้อยู่ในเมือง ชานเมืองแต่ว่าจะเป็นทางลัดนะ รถ เอ่อ รถบอมบ้ารถฉุกเฉินอะไรจะวิ่งผ่านทางลัดนี้ นี่ค่ะ บรรยากาศหน้าบ้านตอนเช้าเช้าก็ยังอึมครึมเหมือนกับจะมีฝนตกมาอีก อาทิตย์ก่อนฝนตก อ๋อ อาทิตย์นี้แหละค่ะ ฝนตกสี่วันติดกันทำให้น้ำท่วมมาเลเซียท่วมทุกหนทุกแห่งท่วมหนักมากเลยค่ะ แต่บ้านที่อยู่นี้ไม่ ไม่ได้ท่วมค่ะ เขตเดียวกัน เขตสละงอเดียวกัน สละงอนั้น อีกฝั่งหนึ่งท่วมเยอะมาก คนเสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด คนค่ะ จากการน้ำท่วม แต่เขต แต่ที่ฝั่งที่อยู่นี้น้ำจะไม่ท่วมค่ะ ค่ะ อากาศเช้าเช้า อากาศยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังอึมครึมเหมือนฝนจะตกค่ะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ